สวัสดีครับผม วันนี้พบผมกายคนเดิมเพิ่มเติม2 sub ครับ วันนี้จะมาสอนโปรแกรมอัดวีดีโอหน้าจอบน iOS นะครับผม โอเค อันดับแรกครับ เข้าที่เว็บนี้นะครับ เว็บนี้ครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปลิ้งไว้ใต้คลิป นะครับผม กดเข้ามาครับ ไม่ต้องสงสัยอะไรครับ อันดับแรกครับ คุณจะเข้ามาที่หน้านี้ครับ แล้วคุณไม่ต้องไปกดอะไรครับ ไปกดที่ แอปนะครับผม แอป แล้วก็จะเห็นโปรแกรมนี้ครับ AIRSHOU ครับ นี่ครับ กดเข้าไปที่ภาพครับผม กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วกดที่ภาพครับ แล้วกดนี้ครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กดอันนี้ install เหมือนเดิมครับ แต่ผมโหลดไปแล้วครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันยังใช้ไม่ได้ครับ ต้องไปที่ตั้งค่าครับ ทั่วไป แล้วก็ จัดการอุปกรณ์ครับ เข้าไปที่นี่ครับ แล้วก็กดเชื่อถือครับ แค่นี้ครับ คุณก็ใช้ได้แล้วครับ โอเคครับ ก็ กดเท่านี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคุณก็ได้แล้วก็ใช้เป็นเองครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ